สอง จิตตละตาวัค หมวดว่าด้วยสวนจิตรดาของเหล่าเทวดา หนึ่ง ทาสีวิมาน ว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่หญิงคนใช้ พระมหาโมคคลานะเถระถามว่า เธอมีหมู่เทพนารีห้อมล้อม ดุจท้าวสักกะเทวราช เที่ยวชมไปโดยรอบในสวนจิตรดาอันน่ารื่นรม เปล่งรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอยู่ ดุจดาวประกายพฤกษ์ เพราะบุญอะไรผิวพรรณเธอจึงงามเช่นนี้ ผลอันพึงปรารถนาจึงสำเร็จแก่เธอในวิมานนี้ และโภคะทั้งมวลล้วนน่าพอใจจึงเกิดขึ้นแก่เธอ เทพธิดาผู้มีอานุภาพมาก อาตมาขอถามว่า เมื่อเธอเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ เพราะบุญอะไรเธอจึงมีอานุภาพรุ่งเรือง และมีรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ เทพธิดานั้นดีใจที่พระมหาโมคคลานะเถระถาม จึงตอบปัญหาผลกรรมไปตามที่พระเถระถามว่า เมื่อดิฉันเกิดเป็นมนุษย์อยู่ในหมู่มนุษย์ เป็นคนใช้ ทำงานรับใช้ผู้อื่นอยู่ในสกุลหนึ่ง เป็นอุบาสิกาของพระโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงมีพระจักษุ ทรงพระยศ ดิฉันได้มีความภาคเพียรออกจากกิเลส ในศาสนาของพระศาสดาผู้ทรงพระคุณคงที่ เพราะมีมนสิการมั่นอยู่ในใจว่า แม้ถึงร่างกายนี้จะแตกสลายไปก็ตามที การที่เราจะหยุดความเพียรในการเจริญกรรมฐานนี้จะไม่มีเป็นอันขาด ขอเชิญท่านดูผลแห่งความเพียรออกจากกิเลส ซึ่งดิฉันผู้มีความรู้น้อยได้บรรลุอริยมรรค อันมีสิกขาบทห้าเป็นอุปนิสัย เป็นทางสวัสดี เป็นเหตุถึงความเกษม ไม่มีขวากหนามคือกิเลส เป็นสภาวะที่ตัณหาและทิฏฐิยึดเหนี่ยวไม่ได้ เป็นทางตรงที่สัตบุรุษทั้งหลายประกาศแล้วนี้เถิด ท้าวสักกะเทวราชผู้ทรงอำนาจเชิญดิฉันมา เหล่าดุริยเทพหกหมื่นองค์ช่วยกันปลุกเร้าดิฉันให้เกิดปิติโสมนัส ได้แก่ เทพบุตรมีนามว่าอลัมพะ คัคคะระ ภีมะ สาธุวาที ปสังสิยะ โปกขระ และสุผัสสะ เหล่าเทพธิดาน้อยๆมีนามว่าวีนา โมกขา นันทา สุนันทา โสนทินนา สุจิมหิตา อลัมพุสา มิสเกสี และปุณธริกา อันหนึ่งเทพกัญญาอีกพวกหนึ่งคือเอนีปัสสาสุภัสสาสุภัทธาและมุทุวาทินีผู้ประเสริฐกว่านางอัปสรทั้งหลาย ผู้มีหน้าที่ปลุกเร้าให้เกิดปิติโสมนัส เทวดาเหล่านั้นพอได้เวลาก็เข้ามาหาดิฉัน เสนอสนองด้วยวาจาน่ายินดีว่า เอาเถอะพวกเราจากฟ้อนรำขับร้องบำเรอเธอให้รื่นรม สถานที่ที่ดิฉันได้รับในบัดนี้มิใช่สถานที่สำหรับคนที่ไม่ได้ทำบุญไว้ แต่เป็นสถานที่สำหรับคนที่ได้ทำบุญไว้แล้วเท่านั้น ไม่มีความโศกน่าเพลิดเพลินเจริญใจ เป็นอุทยานกว้างใหญ่ของเหล่าเทพชั้นไตรทศ สำหรับผู้ที่ไม่ได้ทำบุญไว้ย่อมไม่มีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ส่วนผู้ได้ทำบุญไว้แล้วย่อมมีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าแน่นอน ผู้ปรารถนาจะสถิตอยู่ร่วมกับเทพชั้นดาวดึงส์เหล่านั้น ควรทำกุศลไว้ให้มาก เพราะว่าเหล่าชนผู้ได้ทำบุญไว้แล้วย่อมพรั่งพร้อมด้วยโภคสมบัติบันเทิงอยู่ในสวรรค์ ทาสีวิมานที่หนึ่งจบ